เตรียมตัวพี่น้องไหมเนาะออกเดินทางยังได้บาดเนี่พี่น้องเลยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายเออเออเฮ้ยเนาะเ,เ,เตรียมเลยนะพี่น้องให้บาดเนี่เนาะ อาโต้กระเป๋าซื้อวานนี่พี่น้อยเ,เด็กญี่ปุ่นเนาะบม่ได้ฉากเลยเตรียมตัวไปหน่อยเนาะออกเดินทางอย่างไบาดนี่พี่น้อยเลยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีบัดจุกูสู่คนพี่น้องเลยเนาะเสื้อผ้าหน้าแพเนาะสามาัมภาระว่าครบบนแหละไปหน้อยเนาะอุปกรณ์กับโมงี่ยังไงไม่ได้เสื้อผ้าแหละไปหน้นองเลยอ,อ่า ประมาณ3าสี่ชุดนี่แหละแต่ว่าใช้ได้หลายอยู่เนาะชุดก้อนชุดก้อนนาซิปมันแตกเนี่ยนี่ยังยังใส่ได้อีกยังใส่เครื่องได้อีกอยู่เป็นเงินไม่เ้ไม้สมดุลสมรอรถมันเอาใส่ไว้นี่หมดแล้วเนาะพอดีว่าพี่น้องเอ๋ยเนาะทางมอเสียนีการ์ซีเอารถเจ้าของไปพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่อไรบคุณ่ะบ่บอไร เราพี่น้องก็เสียทีแต่ว่ารถขับไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ารถขับไปได้เนี่ยโอ้คือสิยังสิสะดวกกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอดีว่าอ่าได้สิให้ทั้งเงินเบาบัวคําพี่น้องเอ้ยเนาะเ่าบัวคํานี่หลายคู่หลายคนอาจจะฮู้เนาะบางท่านก็อาจสิบ่ฮู้เนาะพี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวบัวคําที่ว่าเป็น เป็นน้องน้องอันสาวเงินบ่เคยน้องเป็นเป็นอ้ายเป็นอ้ายบ่อ่าเป็นอ้ไอสาวเงินเป็นอยงไรเนาะอ่าบวคำเสียหาเพิ่นไปอ่าตอนไปเราบันสิขับไปอีกพี่น้องไรเนาะขับไปฮอดล้านแล้วกะวันนี้เสียหาเพิ่นขับรถขับมาบัดนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นขับรถเปลี่ยนอยู่หานายเป็นองเป็นเกียร์ออโต้ออโต้เพิ่นก็ขับเป็นเนาะเดี๋ยวไว้ม่เปนงานที่ได้เนี่ยขอสิขับมาเองเนาะไปเย็นเ้ยเจ้าเนาะ แรงก่อนแรงอย่าบอกว่าชีไปนั่รถตลาดเลยแต่ว่ามันเข้าไหวบ่าในฐานะนุ่นไม่ในว่ามันมันโม่มันสีโพได้ปุ๊บปั๊บอยงที่ไหนเนาะมันสีโพได้แบบเขาต้องไปตามเพิ่นตามในรถตลาดะนี่นเนาะเพื่อเพิ่นเพื่อเพิ่นนัลูกค้าลูกค้าท่าคนเต็มรถเพิ่อดีวันนี้โอ้ยเพื่อทีได้ไปพี่เต๋ยเนาะแมนก็ได้หาทางบาบุคมให้เพิ่น ไปขับรถกลับขึ้นมาพี่น้ังไงเนาะการนี่แหละกระปุกกระเป๋าเขากลับมาะมานนี้พี่น้ังไตอนนี้ก็ถ่ายทั้งเงินบาจิตอยพป่นยังไงเนาะซื้ออะไรมาเสร็จอซื้อคนจีเินนตเอซื้อเลยเงาพูดเลยหาว่ได้อองเหส่ชุดลายก็ไ่ได้อองดอกถือเอา บาดบ่บาดอยู่ในรถผบเองแต่หอนด้านรบ่ลงแพงเนาะมาบาดรถนรถตีก้าบขึ้นมากเนี่ยเป็นอะไรเนาะเอ่อเเนาะไม่คอยดโอ้ยบ่แต่ไรได้คือคอยเลยเ้บ่วคอยเนาะคอยี่จะไปหาเงืนหายังเบิไก่ี่ะไปเป็นปีไปไปได้บ้านนี่เนาะไปป้าลไร่บาดนี่ได้อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะให้สิให้ด้เออโตสิให้ลครบรอบอ่าประมาณักปีก่อพี่น้องเอ้ยเกือบ5ปี5ปี้เนาะ5ปีตั้งแต่รุ่นบ่ทันได้เกิดเนาะเามาก่อนนี่เนาะมอน่หพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮาเริ่มเริ่มมามาบ้านดีอ่าามันบ่อยู่กยังๆอยู่เงเนี่ยเนาะ Đó, bỏ lại với ừ. đấy, ờ, ờ, có lại bây giờ rồi, nó đang người đã tạo diệt quần rồi này tôi chúng tìm bọn này khỏi này bỏ chúng có lấy pha với nó là quân bọn nó anh này áo ỏng đó có à, quân năng, cho cái này quân năng thì cái gì ở man anh quân, nó ba ờ. quân, nữa ba mươi ba ไปไทยได้เลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะสีสะดวกอยู่ไปบ่ได้เอ้ยหน่อยอ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าไปแบบนี้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวนั่งใส่กตอนนี้น่ะเินท่าทางม่จิตเพิ่นอยู่เนาะีเบาคําเบาจิตเนาะเดินทางไปนํากันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก่อนอื่นกอ่าแจ้งทางพี่ทางน้องม เลยพี่น่อยเนาะว่ามืงทางว่าอาจารย์สิถามไปฟังไทยเอฟซีทันใดที่ว่าเห็นเนาะทักทายสบายดีได้เลยไปนองเด้อเนาะทักทายกันแน่พี่น้องเอพราะไปบัวได้ฮู้หน่อยเนี่ยอยางได้พี่น้อยเลยเลยแพ่งได้เนาะทักทายกับ부장มันเป็นเอฟซีหน่อยทักทายกันแน่พี่น้องเด้อเนาะทางพระอาจารย์เพันยูเนี่อยยูร้อยเอสเนี่ยพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางว่าอาจไปกับจารย์ิถามไหมเพราะว่า อันนี้พอเซนไปบ่ปได้แบบว่าบ่ได้ไปฮอดเพิ่อนเราได้แบบว่าเข้าไปฮอดข่ามฮอดปุ๊บแหละสิเพิ่นทางภาคใหญ่เพื่อจะให้คนมารับเอาสินะเอาบ่ได้ไปนั่งรถไปฮอดเลยสิียร์นะ,ะห้ทางเงินอ่ายอย่างนั้นเดี๋ยวเพิ่นมาตอนนั้นนะพี่ดาวไอเนาะบ่แม่นไอคอ,เน,อ,อนเพิเ่นบอกซื้ออยู่เนาะพี่ดางไอค้าซื้อเพิ่นบน่ได้บัดนี้เด้อยซื้อตกรถปะ บอกแต่ว่าทางพาจ่ายคนจงเสียก็บอกอยู่ว่าอาอย่งนะเดี๋ยวเราจะขเข้าไปพังเมืองอีกรอบหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวมาช่วงนเด้น้องเตี้ยมาจือได้นะอ่าคงจำน้องเตี้ยดีเพราเว่ากับข้นบ่แล้วพอคอยได้เื่นกันมัการจือไได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพนเดี๋ยวเขาขเข่าไปเสบงซื้ออีกอกนึงเีนอยนางพรเนาะพพอนอยู่ใกล้กูเด้อ่าพนอยู่ใกล้กันแต่พนจี๊ เช่นบัดไทยจากฝั่งไทยไปแหละแมนมันเขาถ่ายอยู่ฮัทเลยมันจะมีโมดแมนมีมีสาระถ่ายอยู่หัทนะเนาะเนาเชะรายการฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามเบิึงส้มให้เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเนาะรายการก็เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องไอ้เนาะมีวิ้สบยวิวต้มแห้งพี่ต้มแหงพี่น้องไอ้เนาะฝากพี่พอนอฟเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องไอ้เนาะว่าบ้านเราเสรไปงานอย่างนั้นกะทาเบิงเนาะในมือมือนี่แหละพี่น้องไอ้เนาะเป็นมืองานแท้เลยเนาะฝาพี่ แม่นมืดนากะซีไทยบรรยากาศในพีนอฟว์มือต้องกนว่าทบาทเซียนไปงานอย่างนอฟเพราะว่าทตั้งปราณอาจารย์เป็นกะเป็นเชิญไปพีนอฟว์เนอะเป็นเชิญไปเป็นงานบุญป่เป็นงานบ่านงานบุญนะเป็นงานในวัดเพิ่นนั่นแหละเนาะอ่าถ้าเบิ่งนํากันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวอ่าบอกก่อนใด้อฟซสิว่าเอ้าบุรุนบ่าบุรุนนะนะเนาะโดยว่าเดี๋ยวเฮาถ่ายท้งมีบเพิ่นมาก่อนเฮาจังเดินทางไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปๆๆๆ ออ้ไงไหนเนาะป้าอันนี้ว่าขามป่เอาไิเอานี้ขาไปเลยบเ็บไปงานแต่งแขอะไรบ่ขอวัดขอวาเนาะโดยขามไปขามไรขามไรกับบามไรที่เปข่ามได้่ามรวถจข่ามไรกลับบราามบ่ได้นะบ่ไร้บกจุบ้พี่้นงเนาะ เดือดรับใช้ไม่ได้ยุคคอมเบเดนมาชิมุระรถท่อมันใช้ได้หมอโค้ามารถใหญ่พวงนี่อยู่บ้านเรานี่ยมันขับอะไรบัดทุกทุกประเภททุกประเภทใหญ่พวงนี่สีถือต้องหรือบุถือท่อกากคือขาบไปได้แต่ว่ากลับมาบม่ได้แม็นเนาะอ่าคือตัวเองเนาะ มาตากหาแม่เนาะเมื่อตารถะไเวเราเท่ากับเรื่องถืต้อมก็ถือต้อวัดยูยเนอะเด่วว่าผู้ว่าเป็นยังนาเนาะะไระสิไปชมคนเจ้าวอ่าตอนไปนีินสิคับไปเองเอาแล้วขากามาเนี่ยเบาเบาคํำเอ่เบาค้เบาบาคํำ เจอเห็ดเป็นช้างเออเป็นช้างไงนั่นเลยเพราะว่าเพิ่นขับเป็นอยู่นะเห็นเพิ่นขับรถหาเพิ่นบ้างนม่เพอานะหาเพิ่อนเพิ่อนหาให้เพิ่นไปขับรถมาเอาไรกันเนาะขี่ขึ้นไปไปน้ำมาตามาตาเพิ่นทิศละทิศเบียดเพิ่นนะก็เลยอ่าบ่ได้ให้เพิ่นไปส่งก็ได้ไงเนาะเนี่ยเพื่อนขับเบียดกันนะก็เลยว่าไอ้ยบ่เป็นหยังเพื่นก็สิ เ่อครับมันทางบอกข้ามภูเป็นข้ามรถเป็นเทนะแต่เขาจะไปรถตลาดก็ได้อยู่แต่ว่ามันมันบม่ได้ไม่ได้ไปตามเขาไหนเขาต้องรออันนั่นรอหนี้ไม่ได้แบบบม่ได้ตามเม่ได้ไม่ได้ตามเวลาเขาอยากไปไเลเออมันขู่รถตลาดเนาะบางทีบนถาเล่นารุกอ่าลูกของลูกค้ารถนั่วแบบว้ายเบอร์สิได้ไปก็จะห่วยเซ่เบอร์สิเนาะ เอาเนาะอยากกี่ชื่อเราไว้ให้ดิคืไขว่เป็นไอ้น้อยไปหื่นแล้วเนาะเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วบอตัวนี้ยังมากมายนะตัวนี้แหละตัวนี้เยอะเนาะอสนใจด้เนาคอยห้น้ำรดอนร่อสนใจเนาะพี่ปน้อยสาวไม่นด้ดไปแล้วบอบ่ค่อยด้ชิมแล้วป่ะอ่ฮะ เมื่องยาพคนนี้ต่อยาแล้วแม่ไปงมาทงงชบ่านอันเาติดอยู่ลำยซะกดยาแม่ยายาเปยาดมนาตลอดเนาะเอาสีเมื่อบ้านพูดอนนี้นะสส่วนเมษาคิเพิ่มเื่อมาินนีจะมาอยู่ปะมาอยู่ว่าเทาถ้าเท่าน่าหัวมาคนนั่นเนาะ ยูกับนี่อออกไปเห็นเ้านเนาะเตรียมพร้อมเนาะมาค่ำเลยให้บอกคนนะบ่บอกแล้วเต็มเต้เต็มคืนนี่นอนตาว่าเนาะเจ้านอนมา้แต่คืนนี้มจงเป็นสรุปเฉลี่ยยอะเนาะมี่ไยเพอตั้งแต่ไปมาแต่พูดนะพี่้องไม่ได้ไปใช้บัตรจะาบ่าเยอ กวดบ่รู้ติกวดบัอยู่้ตยตกตกรถแน่เนาะังให้บ่ซนไปผเดียวก็ได้ออแล้วแล้วลงหมู่แล้วอันนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้แต่ึ้งแล้วแม่นเพงดีได๋แต่ว่าหากเฮาอ่านเบิ่งน่ะมันยังบ่ได้มันยังบ่ได้อให้ตัวอแท้าอย่าลืมเนาะนี่ยังอันนี้เนาะจักี้เไปไทย นั่นแหละโอ้ไม่ได้เจ้าเจ้าไม่ได้ผ่านให้ไปซิน่ะผ่านกระยาแล้วมันขอบาใช่ได้โอ้มัใช้อยู่แล้วว่ะไม่ใช่หรอกโอ้มันมันต้องแบบนี้โอ้ยชิบประวัตขับยันตัวนี้แล้วเนี่ยป่ะข่อยบันนี้ยังไงยังไมีไองอันนี่งขอคอมเมนตน่อยขอรัแข่งได้ขอบรัดแข่งนี่มันต้องแบบนี้ ีดว ah ัคซ hmm. hmm. ีนไปชมจังวัคซีนอาช่วงโควิดนั่นเด้ใคได้บ่ได้บ่ได้คิดเอานอนอยู่เนาะเพราะว่าบ่บ่ได้บ่ได้แล้วเอาไปคงาน้พี่น้องเอ้ยันี้อตัวยังอันนี้จําสิบ่ได้นีเนาะบได้เพิ่นก็ดูมันง่ายเนาะไปสินากไดอืน้บดน2019บ่นี่หืออันนี้ตัวนี้ตัวนี้2019ไปตัวนี้ง2019ออเนาะคือกันไดรุ่นใหม่ ของเจ้ารุ่นรุ่นเก่าคือหลายปีใช่ยังบ่จิโอ้เนาะป้าตัเก่าน่ะหลายปีนําเานันสิผ่านบ่นี่เนาะแม่ฮู้เพิ่นน่ะเห็นพี่น้องเอ้ยนเจ้าสิได้ตกรถไปจักจาางมันยังบเนาะยงนะอายังเบิ่งอ่นอยู่บ่อันนี้แม่นแม่นแลเว้ยมาัดมาคมเพิ่นบั่นนอยู่ดโอ้ยเนาะบ่ อันนี้น่ะว่าอันนั้นบัดเวลาเฮาดึงเงินนะสมมุติว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมา่ไดดึงเงินเอานี่อยู่บ่เก่แล้วคือนี่สําคัญคือัมันนี่เพราะเพิ่นสิกดตัวนี้ก็ไปปุ๊บ้มันมันสิข้อมูลข้อมูลมันก็สิเล่นขึ้นาดนี้ก็2,000ยังอีก4ปีม่นบ่4-5ปีเฮาก็เปลี่ยนแปลงเนาะีหน้าเฮาแม่นแลหมดอายุวันที่21เดือน8เนาะยังอีก4ปีโอ้ค่อยคุมอยู่หาเงิน ไปเที่ยวบดจังเท่าไรเชนงคอยนะตัองคอยแบหน่อยวงเจ้าได้เหรอเ้ยบดได้ไมี่ก้อนบ่เียไทั้งเปีสองพันสิบหกเป็นบดงคอยนะอันนี้เห็ดตั้งแต่ปีเด่นสองพันสิบหกเออเป็นเห็ดเสองพันสิบหกเนาะใช้เรื่มคือคือยูคือบวเชนคือยูได้แต่่อ้ช่วงว่าเห็ดป้าอวดเลอวดแบนี้เนอะอ่ก็อวือันนี้ปีกจิ ปี2018เนาะปี2018อมันจะมีการที่แยบอดจิได้จิตอยากออกซ้งเงินคือนักเลี้ยงเยนจบมาแล้ก็ไปเนาะเย็นจบแล้ก็ไปเลยงายใ่้เนาะหูก็นอกปมาเลยหัวเลย่ยังบว่ายังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วแ่ตอนนี้นี่มีเดกตรนนี้ไดเบิร์ดก่อนนี่เบิดเลกัสปอร์ตวัวจำตัวนี่ตอนนี้ตัวไม่้ บ่ายไอบ่อบ่อนั่นดอกตัวนี้นะบ่บ่นั่นดอกตัวนี้นะมีกะเออามีบดนีขบบดนี่อือมีอตู้ธนาคารบ้าธนาคารบ่ได้มีจังอวะเลยวะบ้านถอนบ่ได้แทนจังเลยนี่นะโอ้ยวเหรอชื่อมันชื่อติชื่อมาเอามาสิมาตลอดเลยเนาะใช่ใช่เอปมันมันบ่มีกำหนดเฮาเข้าธนาคารเข้าปุ้มบ่บ่อิมันหันทิเข้าเด้วยเามอเดี๋ยวมาข้ามบนมาเลยเนาะ ไปเตรียมตัวแล้วทางแม่นุ่นกับเนาะเราเคื่อนเราอย่างไรบาทนี่เอารถเข่าไว้ในเคื่อนก่อนก็ได้เออรถรถเออรถบ่อรถบ่อค้ำอะไรใช่ไหมเพื่นกับเนาะอ๋อแม่นเลยเนาะแม่นเนี่ยเอาเป็นอะไรหนทางบ่าวบัวค้ำเพิ่นมาเลยเป็นอะไรเนาะสบายดีเด้อเนาะโดยหาทางบ่าบัวค้ำเพิ่นเป็นอะเนาะอ่าลงไปส่งแล้วก็ขับรถกลับขึ้นมาเนาะขับขึ้ไปยัง ไปไทยแล้วพ่ออ๋อพอดีว่ามีงานเนาะมีงานอันุวัดพา,าจารย์เนเคยเข้ามามอันเด้อ่าวันนี้เป็นเชิญไปงานเนาะก็เลยสิไปอ่ามง,งานนักเพื่อนก่อนหะนะ้าของวันสงกรานต์นเนาะวมาจิตเดี่ยวสี่ไกันกลับมาเนาะฮะมาจิก็ไปแม่าสาวกุ้น <c oughs> โดยก็เลยอ่า อ่าทั้งเบาะบัค่ำพี่น้องเนาะเพิ่นกนเคยขับอยู่แล้วว่ารถแบบนี้ไะออโต้เนาะออโต้เคยอยู่เคยอยู่เนาะหมายว่าเคยขับอยู่อะไรกันเนาะโดยโดยกะดีไล้แหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวห้อยชิห้เพิ่นไปส่งยูลานในกะเพิ่อนขับรถขับขึ้นมากับแม่นุ่นเนาะบดี๋ยวบอยเนาะหลายมื่อตามที่เราถามทั้งเบาะเสี้ยงน่ะเขาไปฝากไว้หันน่ะฝากไว้ได้ อ่าโซ่เข่าอะนะแต่ว่าเขาไม่ได้เผ่าวิ่งเขาครั้นคือกรณีว่ารถเสียเพิ่นกับบุหามพิชชอบคือเก่าเห็นไหเอากับบุก้าป้าได้บ้านเลยสามสิบมงไทยเนาะอันนี้เป็นชอกชามื้อผู้ว่านี่เนาะจะมาช็อครถไฟมาจอดไปดิขึ้นเวียนผู้ว่าว่าเอาจากตัวเราว้ายเนาะว้ายเรียบร้อยแล้วเจ้าเออโดยเออโดยเรียกว่าเอาอ่ะเออ

ใช่เพราะว่าอ่อนกับตุ๊กเพราะว่าช่วงมูนึงนี่เห็นเห็นไปหอดผูเนาะบ้านน้าแพรผัวเนาะเป็นซ้างซีเมื่อที่โด่งดังเลยเนี่ยเป็นทางไปเนาะอประตูประตูเพื่อนเพื่อนีกาแม่เมื่อไรมีเพื่อนอะไรเนาะอขอตะวิขอตะวนี้แบบเนาะ มีใหญ่ไม่ใช่ไรเบอร์มันบ่ก็เป็นมีค่าจ้างนะครับมีค่าจ้างมั้ยมีค่าจ้างอ้อแน่วมาเลยเนาะแต่วโดนที่กินนละมันเลยวะมาก่อนโดยไปเนาะเขาจะเริ่มออกเดินทางติดตามร่วมกันไปวุ้แหลพี่น้อยเนาะไปฮอดลานแล้วกะจริงๆอ่าเพิ่มหรือว่าเอฟซีเพิ่มเติมอีกเนาะโดยปลาใสน้ำกันได้เมนูกันเนาะทำไม่ได้ได้ไปบ่

นี่เนี่ยฮะมาได้ที่ฉากโม่ทำเรือนะทำโบยังบ่ข้าวขึ้นอีกวะนี่อ้าวเนาะไปไปจ้ะโดยโดยเนาะเตรียมพ่อผมนะบอพ้อมแล้วเนาะพ้อมจะรดนี่สิขับขันไม่ขัเออตัวเยเนาะ ต้องเตียงกระเป๋อยไงแม่กดไปไหนจะไปอยู่เป็นเดือนเลยเอาเนาะเตียงอ่าโต้เนาะจ้างอาศัยไปแล้วจ้างไปอาศัยไปแล้วเนาะอาชัยน้ำกันนี่แล้วเฮ้ยเห็นป้ากัได้เนาะเงินยังไม่ได้ไปแต่หึงเงินลืมเอออาศัยแบบว่า ไปนั่นนี่ได้อยู่เนาะจเืงนึงมาือเครื่องของเนแบบจกคชื่ออีกยน่ะนีลงใช้เงินบาทเป็่นบ่โอ้ยเนาะว่าเอาสารเขาเองหลยว่ากันนะมีรถมีมีทั้ง2องแบบเล้เนาะทั้งโดยทั้งรับแล้นาะเออ Pino, phải, nó, áo quần lót lên mà, các. Nó, Pino, tuần này cả Venezuela, Singapore, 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 nó Singapore, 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 nó phải xài hao đường thang đó thì nào rồi ờ bộ xe của người đi đấy nó ừ. chúng ta bay to xài nè rồi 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 ok ok hãy bay nữa rồi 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 sao bay đi nó thì nào rồi nó vẫn Ah, đó dah, pinau eh. โอเคพี่น้นนอยเนาะตอนนี้กับมาฮอดลานาสะพานมิตรภาพไทยลาวอลไรพี่น้นนอนเยเนาะฮอดได้เลยพี่น้องเด้อเนาะกำลังสิพากันข่ามไปแล้วบัดน,นี้เนาะมาฮอดลานเลยพี่น้นอยมึงยังนะ่ะพากันแนบมึงยังอนะ่ะเออเ <c oughs> <c oughs> นาะพ่อกกอะไรเราไปจิ้เนาะไปบปดนี้ทางกัน อ่าพันถ่ามาถ่ายอยู่โซงสมุงในพาจา์ว่ะเออจต้เนรฮะเนี่ยล่ะก็สำรัพี่ดำเลยสหปเด้เากเปานึงก่อนกันมค้หนีห่วยเนาะข้ากินนี่มีกันต้อนไหมจีต้อนไปเจ้าเจ้าทางเจ้าพาไปยออไปมองเส้นเรื่องปรเจจ็คไปเน่ต้องพิ่งเล่าอลไรบางอต้องพ่งมาค้ำแต่เป็นนะเปไปไป็มาเปมาเนาะ ห้องละพวโซงเดือนได้ละพวโซงบ่สามสามเดือนละวสามเดือนจะไปเพิ่งไปบัดนี้เนาะใอยก็บ่าเพิ่งเจ้าอยู่จะบูดภาษาไทยนี่เด้อยคุณไปพูดนะไปเดินครับำเถอะโอเคโอเคเอาเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยอะไรเนาะที่มาพี่เราเองแล้วเอานี่เมื่อพี่เราเนาะดูชาวดูชาวกี่หัวพ้อกูหนาวด้วยตีแล้วกลับมาใจว่ากันไหมพี่เราเนาะ เขาชินนอนจะขึ้นว่าเดี๋ยวไปเ่ก่อน่ติดต้องเบิงสถานการณ์ก่อนเนาะมันบคือบัตรขาวบเป็นอย่างเดอมเนาะบห่วงบัดข่าวยังว่าสามมือืเนาะสามมือสองขึ้นฟังไทยเพื่อไปเพ่ออะไรเนาะเพราะว่าตอนนี้จะเอามาหอดอะไรกันหมดใช้กล้องพื่ออไเนาะเอาเช้นบัตรเนอย่างนี้ร้อยอะไรกัยังไปติดตามกันอยู่เพื่ออะไปหพ่ออเนาะ